أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่ ติดตามรับชมรับฟัง รายการ เข้าใจอัลกุรอานตามวิถีสลัฟทุกๆท่านครับขอความสันติ ความเมตตาความจำเริญความโปรดปราน และทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มีแด่ท่านพี่น้องทุกๆท่านนะครับเดือนรอมฎอนอันจำเริญอันมีเกียรติ พี่น้องได้ทำอิบาดัต กันอย่างมากมาย หวังในความโปรดปรานหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพิเศษมากกว่าเดือนอื่นๆและผลบุญก็มากกว่าเดือนอื่นๆเป็นพิเศษอย่างแน่นอน และพี่น้องก็ขอดุอาละหมาดกันในยามค่ำคืน นะครับพี่น้องขอดุอาให้ แนวทาง อะลิสซุนนะห์วันญะมาอะห์แนวทางของชาวซะละฟุสซอและห์เนี่ย ชน สามร้อยปีแรกเป็นยุคที่ดีที่สุดเนี่ยพี่น้องช่วยขอดุอานะครับให้ แนวทางอะลิสซุนนะห์วันญะมาอะห์ได้ประสบความสำเร็จในประเทศไทย ให้ มีผู้ที่เข้าใจแนวทางนี้ไม่ดื้อดึงต่อแนวทางนี้ และให้พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนั้น ได้ เห็นสัจธรรม ของแนวทางอะลิสซุนนะห์วันญะมาอะห์แยก ถูกแยกผิดเป็น สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรจริง อะไรเท็จแต่กระนั้นก็ตามมันอยู่ที่ความพยายามของ แต่ละคนด้วย นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้ การแยกถูกแยกผิดการแยกถูกแยกผิด นะครับมากน้อยขนาดไหนมีความเพียรพยายามที่จะเรียนรู้ ในการแยกถูกแยกผิดมากน้อยขนาดไหนเหมือนกับ ที่เราอ่านหะดีษเราไปเจอหะดีษต้นหนึ่งต้นใดในหนังสือศาสนาเล่มหนึ่งเล่มใด เราอ่านหนังสือศาสนาและเราไปเจอหนังสือศาสนาเล่มนั้นเนี่ย ได้อ้างว่าท่านนบีได้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ แน่นอนเราก็ต้องตรวจสอบว่าหะดีษบทนั้นเนี่ยที่อ้างว่าท่านนบีพูดแบบนั้นแบบนี้เนี่ยหะดีษบทนั้นเนี่ย เป็นหะดีษที่เชื่อถือได้หรือไม่ท่านนบีพูดเอาไว้จริงๆหรือไม่หรือว่า มีใครบางคนอ้างว่าท่านนบีพูดแต่นบีไม่ได้พูดในความเป็นจริงแล้วท่านนบีไม่ได้พูดเราก็ต้องเรียนรู้กระบวนการ ตรวจสอบหะดีษ กระบวนการที่จะให้รู้ได้ว่าหะดีษบทหนึ่งที่ถูกอ้างไปยังท่านนบีนั้น เป็นสิ่งที่ท่านนบีได้กระทำเอาไว้หรือได้พูดเอาไว้จริงๆหรือไม่หรือ ท่านนบีถูก โกหกใส่ท่านนบีถูกอ้างแต่ท่านนบีไม่ได้ พูดเอาไว้ไม่ได้ทำเอาไว้อย่างที่ถูกอ้างจริงๆ ก็เราก็ต้องเรียนรู้กระบวนการตรวจสอบหะดีษ ถูกไหมครับพี่น้องกระบวนการตรวจสอบหะดีษ เราถึงจะแยกแยะว่าหะดีษต้นนี้เชื่อได้หรือไม่ เหมือนกันครับพี่น้องครับ ในเรื่องต่างๆมันก็จะมีกระบวนการตรวจสอบ ว่าอะไรจริงอะไรเท็จพี่น้องมีทอง พี่น้องอยากจะรู้ว่าทองที่พี่น้องมีนั้นมันเป็นทองจริงหรือทองเก๊ หรือพี่น้องไปซื้อทองที่ร้านขายทอง พี่น้องก็จะต้องตรวจสอบอย่างดีเลยว่าทองที่เขาจะขายให้เราเนี่ยโอ้โหมันบาทละหมื่นกว่า บาทละเกือบสองหมื่นบางยุคเนี่ยบางช่วงเนี่ยทองบาทหนึ่งเกือบสองหมื่น จะยอมจ่ายไปสองหมื่นเนี่ยพี่น้องต้องตรวจแล้วตรวจอีกว่าทองนี่มันชัดหรือเปล่ามันเอ้ยมันมันมันเป็นทองที่จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่เก๊หาวิธีตรวจสอบเพื่อตัวเองจะได้ของแท้มา แล้วเรื่องศาสนาล่ะครับพี่น้องเรื่องศาสนาเวลาพี่น้องซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่อาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องจะได้รับประโยชน์จากมันเนี่ย พี่น้องก็พยายามหาแหล่งที่จะซื้อได้ของแท้ ของปลอมอย่างนั้นอย่างนี้ของแท้มีวิธีพิสูจน์มีมีข้อสังเกตแบบนั้นแบบนี้ก็จะมีการบอกกันพี่น้องก็อยากจะได้ของแท้เพื่อตัวเองจะได้ รับประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่ได้รับพิษภัยอันตรายจากของปลอม แล้วเรื่องศาสนาเนี่ยพี่น้องถ้ามันเป็นของปลอมแล้วพี่น้องคิดดูว่ามันมันจะมันจะไม่มีพิษมีภัยเนี่ย แต่พิษภัยมันไม่ได้ออกมาเหมือนเหมือน เหมือนกับกินยาของปลอมอ่ะไม่ใช่ยาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกผลโลกนี้ไงมันไปออกผลโลกหน้าพี่น้องแต่มันออกแล้วมันออกเจ็บเลยทีเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นพี่น้อง เรื่องศาสนาเนี่ยนะ ยิ่งจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษที่จะให้ได้ของแท้มา และต้องระมัดระวังเป็นพิเศษว่าเราจะได้ของปลอมมาหรือเปล่า แน่นอนพี่น้องก็ต้องเรียนรู้การตรวจสอบเป็นเรื่องๆไปเรื่องหะดีษ เรื่องแนวเรื่องเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ และสิ่งที่อาจารย์อามีรอนาได้นำเสนออยู่ก็เป็นหนึ่ง ในการตรวจสอบ ว่า ศาสนาอิสลามที่ถูกอ้างกันเนี่ยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ย มันจริงหรือเปล่ามันเป็นของแท้หรือเปล่า มันมีขั้นตอนตรวจสอบอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์อามีนได้ตรวจสอบต่อว่าอะไรมันแท้อะไรมันปลอมกันแน่จากตอนที่แล้วเชิญครับอาจารย์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอาจารย์ชริฟ
ครับอาจารย์
ในตอนที่ผ่านมาเราพูดถึง
อืม ครับ
ศาสตร์ ไม่ใช่ศาสตร์สิสาร อันสำคัญ
อืม
ของคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
นั่นก็คือเรื่องที่ว่าการจะเข้าถึงเจตนารมณ์และแก่นแท้จากคำสอนของอัลกุรอานและอัลหะดีษ
ครับ
ของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นั้นจะต้องผ่านความเข้าใจจากชนรุ่นซอฮาบะห์
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าจะเอาของแท้นะ
ใช่
อืมเห็นไหม
จะต้องผ่านความเข้าใจจากชนรุ่นซอฮาบะห์
สำคัญเลย
ซึ่งนั่นก็คือความหมายของการอยู่บนหมู่คณะแห่งสัจธรรมดำรงอยู่บนเส้นทางของหมู่คณะแห่งสัจธรรม
อืม ครับ
หะดีษจำนวนมาก
อืม
ที่บอกถึงการยึดมั่นให้เป็นกลุ่มก้อนให้เป็นปึกแผ่นอย่าแตกแถว
อืม
ตามชนหมู่มากอะไรพวกนี้หรือที่เรียกว่าอัลญะมาอะห์
อืม อืม
หมายถึงหมู่คณะชนหมู่มากจากคนรุ่นซอฮาบะห์
อืม
เพราะพวกเขาคือหมู่ชนแห่งสัจธรรม
ครับ
ดังหะดีษหลายสำนวนที่ท่านนบีบอกว่าอะลัยกุมบิลญะมาอะห์
อืม
วะอียากุมวัลฟุรกะห์
อืม
พวกท่านทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกท่านที่จะต้องยึดมั่นกันเป็นหมู่คณะ
เป็นญะมาอะห์
หมายถึงยึดมั่นด้วยกับหมู่คณะของบรรดาซอฮาบะห์
อืม
นั่นก็คือพวกท่านคนรุ่นหลังๆนี่จะต้องเป็นกลุ่มก้อนให้ได้อย่าแตกแถว
อืม
โดยกลุ่มก้อนอันนี้ต้องตามกลุ่มก้อนจากคนรุ่นแรกอีกที
ครับ
นะและท่านนบีก็บอกพวกท่านจงระมัดระวังการแตกแยกหมายถึงการแตกแยกแยกตัวออกจากศาสนาของอัลลอฮ์ ไปเป็นกลุ่มต่างๆแล้วขัดแย้งกันเองโดยทัศนะด้วยความคิด
อืม
ซึ่ง นี่คือศาสตร์จากอัลกุรอาน
ครับ
คือเนื้อหาแก่นแท้ของการเข้าถึงคัมภีร์อัลกุรอานเป็นบันไดขั้นแรก ที่จะเข้าใจเจตนารมณ์ของอัลกุรอาน
อืม
ทุกวันนี้เราบอกว่าอัลกุรอานคือคัมภีร์ที่จะแก้ปัญหาโลกใช่แต่มันจะแก้ไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจอัลกุรอานตามแนวทางซอฮาบะห์พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คืออัลกุรอานเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งที่มีขุมทรัพย์
อืม อืม อืม
แต่เรายังไม่มีกุญแจดอกจริงๆที่จะไขประตูบ้าน
อ
ซึ่งกุญแจอันนี้แหละคือบรรดาซอฮาบะห์และซะลัฟ
ื ม ซอฮาบะห์
นะ
อืม
นั่นก็คืออัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่าวัสซาบิกูนัลอาวะลูนมินัลมุฮาจิรีนวัลอันซอร
ครับ
วัลลซีนะตะบะอูฮุมบิอิห์ซานิน
อืม
รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอัน
อืม
วะอะอัดดะละฮุมญันนาตินตัจรีตะฮตะฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาอะบะดะ
อืม
ซาลิกัลฟาวซุลอาซีมอัลลอฮ์บอกว่าชนรุ่นแรก
ครับ
ที่อัลลอฮ์เตรียมสวงสวรรค์ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายให้พวกเขาแล้ว
อืม
ซึ่งพวกเขาเป็นหมู่ชนแห่งความสำเร็จนี่คือคุณสมบัติ
อืม
ของพวกเขานะ
ครับ
ชนรุ่นแรกอันนี้ก็คือบรรดาสาวกของท่านนบี ทั้งสองกลุ่มเลย
อืม มุฮาญิรีนอันซอร
ใช่บรรดาสาวกของท่านนบีและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตาม
อืม
สาวกของท่านนบีนั่นก็คือบรรดาหมู่ชนแห่งชาวสลัฟ
อืม ครับ
นี่แหละหลักฐานให้ตาม
อืม
นะฉะนั้นก่อนจะเข้าถึงประตู ของอัลกุรอานก่อนจะเข้าถึงบ้านที่มีชื่อว่าอัลกุรอาน
ต้องมีกุญแจ
ต้องมีกุญแจที่เรียกว่าซะลัฟ
อืม
ไม่งั้นก็จะไม่เจอทองที่อยู่ในในบ้านหลังนี้จะเข้าไม่ได้
งั้นไขไม่ ไขไม่ได้
ถ้าเรา เข้าไปจะเอาแก่นแท้ของอัลกุรอานด้วยการปีนประตูเข้าไปเราก็จะโดนตำรวจจับ จะหลงนั่นเอง
อืม หลงอ่ะ
นะแต่นั้นวันนี้จะพูดเนื้อหากันต่อ
อืม
นะครับอาจารย์ชริฟเดี๋ยวเรามาเข้าต่อ
ครับ อ้าวเจอแล้วอาจารย์
วันนี้ที่เราจะพูดเนี่ย ประเด็นของเราเนี่ยมีอยู่ว่า อะไรคือต้นเหตุ
อืม
ที่ทำให้มนุษย์จำนวนมากเนี่ยนะ ซึ่งอยากจะเอาอัลกุรอานเป็นทางนำนี่แหละแต่สุดท้ายนี่หลง
อืม
ไม่สามารถได้อัลกุรอานตามที่พวกเขาตั้งเจตนา
อืม
นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
ครับ
ท่านอิหม่าม บัรบาฮารี
ครับ
รอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่า วะอะลัมอันนัลคุรูจอานิตตอรีกิอะลาวะจฮัยนิ
อืม
ท่านได้บอกไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดว่า
ครับ
การแตกตัวหลงทาง แหกคอก
อืม
ออกจากตอริกเส้นทางที่ถูกต้องของอัลกุรอานของอิสลามนี่นะ
ครับ
มันมีสาเหตุมาจากสาเหตุหลักๆอยู่สองประการ
อืม
นะ อัมมาอะฮัดุฮุมาฟะรจุลุนกอดซัลละอานิตตอรีกิวะฮุวะลายุรีดุอิลลาค็อยริน
อืม
ฟะลายุกตะดาบิซัลละติฮิฟะอินนะฮูฮาลิกุน
อืม
นะอันนี้สาเหตุที่หนึ่ง
ครับ
สาเหตุที่หนึ่งก็คือ บุคคลที่หลงออกจากออกจากแนวทางแห่งสัจธรรมเนี่ยนะ
อืม
สาเหตุนี้มันมาจากเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ ดื้อดึงคิดร้ายต่อศาสนาเขาเนี่ยคิดดีมีเจตนาดี
อืม
แต่ถ้าพูดง่ายๆแล้วก็คือวิธีการของเขาเนี่ยมันผิด
อืม
อันนี้เลยเป็นสาเหตุที่หนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยแหกข้อออกจากแนวทางของอัลกุรอาน
อื
เนียดดีแต่หลงมี
ม อืม
นะอิหม่ามบัรบาฮารีบอกว่าฉะนั้น จะไม่มีการตามในความผิดของเขาเด็ดขาด
อืม
จะเอาความผิดของเขามาตามไม่ได้เพราะแท้จริงแล้วฮาลิกุล คนคนนี้กำลังหายนะแล้ว นะอันนี้ประเภทที่หนึ่งเดี๋ยวอธิบายอีกที
อืม ครับ
ประเภทที่สองอาจารย์ชริฟ
อืม
วะรจุลุนอานะดัลฮักกวะคอลฟะมันกานะกอบละฮูมินัลมุตตะกีนเห็นไหม
อืม
ประเภทที่สองที่หลงออกจากแนวทางที่ถูกต้องก็คือ
ไม่ดื้อดึงนะ
บุคคลที่ท้าทายต่อต้านสัจธรรม
อืม
และขัดแย้งกับแนวทางของศาสนาที่บุคคลก่อนหน้าเขาจากบรรดาผู้ทรงธรรมได้นับถือกันอยู่
อืม
หมายถึงขัดแย้งกับสลัฟไง
อืมอืม
นี่แหละสาเหตุสำคัญอันที่สอง
อันนี้ดื้อเลยตั้งใจเลย
อันนี้แหละดื้อนี่คือนิยามของการดื้อนี่แหละอิบลิส
อืม
ขัดแย้งกับซอฮาบะห์ขัดแย้งกับสลัฟมุตตะกีน
อืม
ผู้ยำเกรงทั้งหลายเลยนี่แหละอิบลิสเลยแหละ
ครับ
ฟะฮุวะฎอลลุมุฎิล
อืม
คนประเภทนี้เนี่ยมันหลง
ครับ
และมันก็พาคนหลงด้วย
อืม
ชัยฏอนุน เป็นชัยฏอน
โอ้โห
นะ มารีดุนฟีฮาซิฮิลอุมมะเป็นบุคคลที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ
เป็น
หนอนบ่อนไส้แห่งซาตานในประชาชาตินี้เป็นหนองเน่าแห่งประชาชาตินี้
เออ โอ้โห มารีดอืม
นะ วะฮะกีกุนอะลามันอัรฟุฮูอันนะยุฮัซซิรันนาซะมินฮู
อืม
และเป็นวาญิบเป็นหน้าที่สำหรับผู้ซึ่งรู้พิษภัยของไอ้คนประเภทนี้ที่จะต้องตักเตือนแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังไอ้คนประเภทที่สอง
ประเภทที่สองอืม
ที่อันตรายเนี่ยนะ
อืม
วะยุบัยยินะลินนาซิกิศซอตะฮู
อืม
และจะต้องแจกแจงให้ประชาชนได้รู้ถึงเรื่องราวของไอ้คนคนนี้
ครับ
นะลิอัลละยะกออาฟีบิดอะติฮิอะฮะดุนฟะยะฮลิก
อืม
เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ไม่มีคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะ หลงไปกับบิดอะห์
แล้วก็หายนะ
ของไอ้คนพวกนี้และสุดท้ายก็หายนะ
อืม
อันนี้คือตัวบทเดี๋ยวอธิบายจริงๆตัวบทนี่ก็น่าชัดแล้วแหละ
ครับมีสอง มีสองประเภทด้วยกันเนี่ย
นะ อาจารย์ชริฟมาอธิบาย
ครับ
อิหม่ามบารบาฮารีเนี่ยได้แจกแจงให้เรารู้ว่าสาเหตุที่จะทำให้มนุษยชาติ
ครับ
ไม่สามารถเข้าถึงบ้านของอัลกุรอาน ไม่สามารถแสวงหากุญแจที่จะเปิดบ้านที่เรียกว่าอัลกุรอานซึ่งเป็นบ้านที่มีขุมทรัพย์อันล้ำค่าอยู่ในนั้นได้
อืม
มาจากสองสาเหตุ
ครับ
สาเหตุที่หนึ่งอาจารย์ชริฟ
อืม
บุคคลที่เนียดดี
ตั้งใจเนี่ยอืม
เจตนาดีแต่ไม่ยอมตามแนวทางที่ถูกต้อง
เอ๊
แต่กลับสร้างแนวทางต่างๆ คือเจตนาดีไง
อืม อืม
อันนี้เนี่ย ประเด็นที่หนึ่งนะครับหลงได้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจำไว้นะครับ
อืม
หลงคือหลง
อืม
อย่าเอาเรื่องเจตนาเรื่องว่าเขายำเกรงต่ออัลลอฮ์เขาอย่างนั้นอย่างนี้เขาทำงานเยอะ เขาเนียดเพื่ออิสลามไม่ปกป้องจากความหลงผิดนะครับ
อืมไม่เป็นเหตุผลทำให้ความหลงผิดหายไป
ไม่เป็นเหตุผล ไม่ใช่ว่าคนคนนี้หลงชัดๆแล้วถูกพิสูจน์แล้วว่าแนวทางที่เขายึดถืออยู่นี่หลง
อืม
เราก็บอกว่า เขาเนียดดีเขาทำงานเนี่ยเขาทำทั้งหมดนี่เพื่ออัลลอฮ์ทั้งนั้นมันดราม่ากันนี่
อาจารย์คนที่พูดประมาณเนี่ยเขาแยกไม่เป็นระหว่างสองสิ่งหรือเปล่า
อืม
คือสิ่งข้อแรกคือตัวคนที่หลงอ่ะ
อืม
อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองหลง
ใช่
สองคือแนวทางที่เขายึดเนี่ยมันหลงแน่นอนไอแนวทางมันไม่มีชีวิตใช่ไหม
ใช่
คือเราฟันตรงไอแนวทางนี่หลง
อาจารย์ชริฟ
แยกไม่ออกระหว่างสองสิ่ง
ผมต้องการจะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดสมมุติว่าคนคนนี้หลงเพราะเจตนาดี
อืม
ตัวเขาเนี่ย พฤติกรรมในตัวเขาเนี่ยหลงไปเรียบร้อยเลยนะแต่ณ
อืมพฤติกรรม
ที่อัลลอฮ์เขาจะเป็น
ยังไง
ลงนรกหรือไม่นี่ไม่รู้แต่เราเนี่ย
อืม
ผู้ตามเนี่ย
อืม
จะต้องรู้ว่าไอ้นี่มันกำลังเดินทางผิด
ใช่
ส่วนมันจะได้สติหรือไม่คนละเรื่องเองไปยุ่งทำไม
อย่าไปแก้แทน
เองเนี่ยไปแก้แทนทำไมเนี่ยคือศาสตร์
อื มเนี่ย
นี่คือเขาเรียกว่า อุปสรรคที่จะทำให้คนเข้าไม่ถึงอัลกุรอานเพราะการยึดติดกับความหลงผิดของคน
อืม
อิหม่ามบัรบาฮารีจึงบอกว่าไม่มีการตามความหลงผิดของคนประเภทนี้อีก
อืม
เพราะแท้จริงแล้วเขาเนี่ยกำลังเดินทางสู่หายนะแล้ว
อาจารย์ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยเหมือนกับ
อืม
สังคมบ้านเรามีปัญหาประมาณเนี้ยนะ
อืม
คือมึนอ่ะอาจารย์จะเรียกว่ามึนก็ได้
ใช่ อืม
คือไปพูดว่าเขาเนี่ยเนียดดีนะเขาช่วยเหลืออิสลามเขาช่วยดาวะต่างศาสนิกเขาช่วยให้ต่างศาสนิกเข้าใจอิสลามดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
เนี่ยแล้วกับแล้วกับสุดท้ายก็คือไปพูดอย่างเงี้ยทำให้มันคลุมเครือ
เนี่ยเห็นไหม
ทำให้สิ่งที่เขาหลงจังๆเนี่ยก
อืม
ลายเป็นว่าเออไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
กลายเป็นว่าเออเขาเนี่ยดีอย่างนั้นอย่างนี้คือแยกให้ออกสิครับว่าตัวคนน่ะ อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองหลงกับไอ้สิ่งที่เขาเหยียบย่ำอยู่บนแนวทางนั้นไอ้คำสอนที่เขาสอนน่ะมันหลงชัดๆมันอาจจะไม่ผ่านด่านหนึ่งด้วยซ้ำไปถ้าถ้าพี่น้องรู้เรื่องด่านไม่ไม่ผ่านด่านหนึ่งด้วยซ้ำไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแยกสองอย่างอย่าตีมึนคือไอ้ไอ้ตัวคนที่อยู่บนแนวทางที่หลงเนี่ยอย่าไปแก้แทนแต่ต้องชี้แจงอย่าอย่าอาจารย์บอกต้องชี้แจงใช่ไหม
อืม ใช่ ทีนี้เชคซอเลห์อัลฟาวซานจึงได้บอกไว้ว่า คนที่ ออกจากแนวทางของอัลกุรอานหรือแนวทางแห่งอัลลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะ
อืม
แม้ว่าจะเนียดดีก็ตามอิจติฮาดเนี่ยไม่เพียงพอแล้วที่จะปกป้องเขานะ
อืม
อาจจะไม่พอนะจะมาอ้างว่าเขาวินิจฉัยเลยนี่ไม่ได้
อืม
เช่น คนที่ ในหลักการอิสลามอย่างที่เราเคยสอนอัลกุรอานปฏิเสธการแก้ปัญหาผู้นำที่ชั่วร้ายโดยการก่อกบฏ
อืม
คนบางคนนี่ก่อกบฏโค่นล้มผู้ปกครองปฏิวัติเหมือนกำนันสุเทพทำเนี่ย
ครับ อืม
พูดถึงในการเมืองอิสลามเนี่ยคนบางคนนี่เนียดดีนะแต่อิสลามบอกเนี่ยหลงต่อให้เนียดดีก็หลง
อืม อืม
หลงฉะนั้นอ้างอิจติฮัดอิจติฮัดคือการวินิจฉัย
การวินิจฉัย
ไม่เพียงพอแล้วนะ
อืม
บุคคลประเภทนี้คือบุคคลที่หลง
อืม
ซึ่งสอดรับเขาเรียกว่าบุคคลที่หลงตามเจตนารมณ์ของโองการอัลกุรอานที่บอกว่าวะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมา ฟัตตะบิอูฮุอัลลอฮ์บอกว่าอันนี้เนี่ย
อืม
แท้จริงแล้วแนวทางอันนี้เนี่ยคือแนวทางที่เที่ยงแท้เที่ยงตรงคือแนวทางนบี
อืม ครับ
ท่านจงปฏิบัติตามมันวะลาตัตตะบิอุสซุบุล
อืม
พวกท่านอย่าไปปฏิบัติตามแนวทางต่างๆซึ่งนอกเหนือจากแนวทางนี้เนี่ยคนประเภทที่หนึ่งเนี่ยดีก็เข้าสู่
อืม เท่านี้ได้
การปฏิบัติตามแนวทางที่หลงได้นะ
อืม
นะฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิฮ์และแตกแยกเห็นไหมออกจากแนวทางของพระองค์อัลลอฮ์
อืม ครับ
เนี่ยแตกแยกตามหลักอิสลามคืออย่างนี้
อืม
นะฉะนั้นแล้วจุดยืนของพวกเราเนี่ย อาจารย์ชริฟเชคโฟซันบอกเลยนะครับเรื่องอะกีดะห์
อืม
เรื่องใหญ่ในอิสลามเนี่ย
อืมเรื่องอุซูลเรื่องอะกีดะห์เนี่ย
อ้างอิจติฮัดไม่ได้
คือเรื่องที่เขาไม่ไม่เปิดให้เป็นอิสให้ไม่เปิดตั้งแต่แรกแล้วให้มีสองทัศนะเนี่ยอาจารย์ที่จะพูดนะ
ใช่ ใช่จะมาวินิจฉัยไม่ได้ นะ
<laughs> เออ
ตามอย่างเดียว
นั่นน่ะสิ
ฉะนั้นเราเนี่ย ขอปฏิเสธทุกแนวทางที่หลงผิด
อืม
แม้ว่าแนวทางที่หลงผิดอันนี้จะถูกสร้างขึ้นมาจากเจตนารมณ์ที่ดีก็ตามแต่
อืม
ต่อให้คนคนนั้นเนียดดีแค่ไหนตัวเขากับอัลลอฮ์เราไม่รู้
อ่า
แต่เราจะไม่ตามและเราจะต้องตักเตือนประชาชนให้ออกห่าง
ให้เอาห่างอืม
สมมุติบางแนวทางในใช้สติปัญญา
อืม
ในการวินิจฉัยปัญหาศาสนาแม้กระทั่งเป็นเรื่องฟิก
อืม
ตัวผู้ใช้เนี่ยไม่ทราบเราไม่รู้หน้าที่อัลลอฮ์เป็นเรื่องของอัลลอฮ์
อืม
แต่เราขอปฏิเสธแนวทางนี้
จริง แนวทางเขาจะนำหมดเวลาเดี๋ยวพี่น้องมาต่อกันตอนต่อไป
นะ ครับ เดี๋ยวมาดูคนประเภทที่สองต่อ
อ่าคนประเภทที่สองนี่ดื้อและไอ้นี่ดื้อและประเภทที่สองไอ้ประเภทแรกนี่เนียดดี
อืม
นะแต่เนียดดีก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างว่าไม่ให้เขาหลงนะ
อืม
ต้องเตือนยังไงก็ต้องเตือนส่วนสภาพของเขากับอัลลอฮ์เนี่ยอันนั้นว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่มาแก้แทนจนกระทั่งว่าคนก็ไม่รู้เลยไอ้คนนี้มันหลงประเด็นไหนบ้างไม่ใช่ต้องชี้แจงยังไงก็ต้องชี้แจงและก็ประเด็นที่ เป็นอะกีดะห์เป็นอุซูลเป็นเรื่องใหญ่ที่มีสองทัศนะไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยนะอย่ามานั่งวินิจฉัยอีกเพื่อจะให้มันมีสองทัศนะให้ได้ไม่ใช่ปิดไปเลยปิดไปได้เลยอย่ามาวินิจฉัยนะครับอ้าวเดี๋ยวประเภทที่สองคนที่ดื้อจะเป็นยังไงต่อไปพี่น้องติดตามกับรายการเข้าใจอัลกรุอานตามวิถีสลัฟอินชาอัลลอฮ์ จนกว่าจะได้พบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์